สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Raat ผักหลังห้องนะคะ Raat ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกต้นอะโวคาโดจากเพาะเมล็ดแบบง่ายๆนะคะในกระถางเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่บ้านพี่สาวนะคะพี่สาวก็จะเพาะ เม็ดอะโวคาโดไว้2ต้นนะคะซึ่งต้นนี้เขาก็จะเกิดใหญ่มากแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ประมาณเกือบ1ไม้บรรทัดแล้วนะคะ ลำต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเราก็สามารถเพาะได้ง่ายๆนะคะ โดยการที่เอาเมล็ดเขาอะค่ะ ก็ เวลาเรากินแล้วเขาจะมีเมล็ดนะคะเราก็เอามาวางไว้บน กระถางแบบนี้ที่เราต้องการที่จะปลูกนะคะเนี่ยค่ะ เราไปดูต้นที่เขา แตกออกมาจากเมล็ดแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะปลูก ไว้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเราก็ปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะพี่สาวก็จะปลูกไว้ เนี่ยค่ะ เราปลูกในกระถางอันนี้น่าจะกระถางประมาณ10นิ้วนะคะเนี่ยค่ะต้นเขาก็โตแล้วอย่างนี้เราก็สามารถเอาไปลงดินได้เลยนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆเพื่อนๆที่เพาะไม่เกิดก็ลองปลูกได้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้ต้นที่เขาเกิดแล้วประมาณ เกือบ1ไม้บรรทัดเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่ เขากำลังงอกออกมานะคะเดี๋ยว เราก็จะ มาดูได้เลยนะคะนี่ค่ะ แล้วต้นที่เขากำลังงอกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะแทงยอดต้นออกมาแบบนี้อันนี้คือเมล็ดอะโวคาโดนะคะเนี่ยค่ะที่เรา เพาะเองเนาะซึ่งพี่สาวจะเพาะไว้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็เขาก็แทง ต้นออกมาแบบนี้แล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวสักพักเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ แบบต้นใหญ่อะค่ะก็เนี่ยค่ะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากทดลองปลูกลองทำตามเราได้เลยนะคะเนี่ยค่ะคือเอาเมล็ดแล้วก็มาวางไว้เราไม่ต้องถมดินให้มิดนะคะ เราแค่มาวางไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะ แทงยอดออกเป็นต้นให้เราเองนะคะเนี่ยค่ะเราจะปลูกกันแบบง่ายๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองปลูกได้นะคะลองหาวิธีลองปลูกกันได้เนาะเนี่ยค่ะเป็นอะโวคาโดที่เราปลูกเองแบบง่ายๆเนี่ยค่ะ ก็ ปลูกในกระถาง ซึ่งพี่สาวเราก็จะปลูกไว้ให้เนี่ยค่ะใบก็จะสวยๆเลยนะคะต้นนี้กำลังแทงยอดออกสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะช่วงนี้หน้าหนาวแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะสดใสสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเพาะ ในกระถางแล้วถ้าเขาโตเราค่อยไปลงดินได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปค่ะ Thank you everyone. Thank you for watching my video. Have a good day. See you again next time. ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปทางช่องของเราด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย